สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังแรงใจนะคะ ที่มีให้ช่องแม่หมอ ช่องเล็กๆ ให้มีกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปนะคะ ทั้งนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ต้นฉบับที่แม่หมอไปฟังมาจากช่องหน้ากากขาว ซึ่งต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ที่ช่องหน้ากากขาวเอาเสียงที่บอกว่านั่นคือนายซอเอามาเผยแพร่ ดิฉันเห็นว่ามีประโยชน์เลยนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เท็จจริงประการใดดิฉันไม่รับประกันนะคะ เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยดิฉันไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัว แล้วก็ดิฉันก็ไม่สนใจเข้าไปในสงคราม ระหว่างยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ ว่าเขาทำสงครามอะไรกัน ฉะนั้นแต่ดิฉันเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอยืมช่องหน้ากากขาวมาด้วยความขอบคุณค่ะ เชิญรับฟังเสียงที่น่าจะเป็นประโยชน์และสังคมยังสนใจนะคะ
ผมไม่ได้โทษนะครับที่มีคนออกมาด่ามาว่าผมตอนนี้ และผมก็ขอบคุณสำหรับคนที่ เข้าใจว่าทำไมผมถึงไม่ออกมาสำหรับคนที่ไม่รู้ ผมอยากจะบอกว่าผมทำดีที่สุดแล้วครับ แต่ คนทุกคน ย่อมรักตัวกลัวตาย ไม่มีใครอยากจะออกมาติดคุกติดตาราง โดยเฉพาะออกมาติดคุกให้คน อื่น รอด สำหรับคนที่ไม่เข้าใจผม ลองคิดแบบนี้นะครับ และผมไม่ได้เป็นญาติของ นายแม่ การที่จะให้ผมออกมา มอบตัว ออกไปหาตำรวจ ออกมารับผิด แล้วคนที่บงการ คนที่เป็นคนสั่งการ กลับอยู่สบาย มีความสุข ผมคิดว่า มันก็ยิ่งไม่ยุติธรรมนะครับ ผมรู้ว่าผมผิดครับ ผมไม่ได้เถียงว่าผมไม่ได้ปฏิเสธว่าผมไม่ผิด แต่ผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่แค่รับจ้าง หารายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียของผม ถ้าจะให้ ผมรับผิดคนเดียว มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ คนอาจจะถามว่าแล้วทำไมผมถึงไม่ช่วยอะไรเลย ผมทำหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ผมก็ไม่ได้โกรธนะครับที่มาด่าผมแบบนี้ ที่มาด่าผมเสียหายๆแต่ผมอยากจะบอกว่าผมทำหมดแล้วครับผมให้ทุกอย่างที่ผมมีที่ผมรู้ ให้ไปกับคนที่จะช่วยแล้ว คำถามต่อไปคือว่าแล้วทำไมมันถึงเงียบ ทำไมมันถึงไม่เอาออกมาใช้ทำไมไม่มีใครมาทำอะไรเลยผมให้ทุกอย่างที่ผมมีที่ผมรู้ ให้ไปกับคนที่จะช่วยแล้วคำถามต่อไปคือว่าแล้วทำไมมันถึงเงียบ ทำไมมันถึงไม่เอาออกมาใช้ทำไมไม่มีใครมาทำอะไรเลยอันนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาที่ผมจะต้องเข้าไปแก้ไข หลักฐานพวกนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ขนาดว่ามีภาพชัดเจนขนาดนั้นเขายังไม่เอาออกมาใช้ถ้าผมออกมาถามว่า มันจะช่วยอะไรได้มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างหรือครับผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ดีไม่ดีคน ที่จะเป็นปัญหามากที่สุดก็คือผม ถ้าผมออกมา ผมมั่นใจว่าผมคงไม่รอด ดูลักษณะแล้ว เพราะถ้าเขาคิดจะ ดำเนินตาม กฎหมายจริงๆผมคิดว่าหลักฐานทุกอย่างผมไม่รู้นะครับบางทีหลักฐานทุกอย่างอาจจะส่งไปแล้วก็ได้ แต่เขาไม่เอาออกให้เป็นข่าว หรือว่าถ้าเขาไม่เอาออกมา นั่นก็แสดงว่ามันก็ไม่เป็นผลดีกับผมแน่นอนถ้าผมออกมาเพราะว่ายิ่งคุณไม่เชื่อเท่าไหร่ มันก็จะ
ค่ะท่านผู้ชม ได้ฟังคลิปแล้วนะคะ มีความคิดเห็นประการใดก็แสดงที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ